สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับ เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ คืออยู่ๆนะครับเราก็จะเห็นนะฝรั่งเศสเนี่ยขึ้นมาทดสอบนะครับพวกขีปนาวุธทิ้งตัวพิสัยไกลนะครับอันนี้น่าสนใจ ขณะที่รัสเซียนะครับใกล้บรรลุผลการปฏิบัติการพิเศษทางการทหารแล้วหรือยังอาจจะมาชวนคุยกันนะครับในคลิปนี้นะครับ สิ่งที่ผมเห็นนะครับในช่วงวันที่ 18 นะถึง 19 พฤศจิกายนนะครับปีนี้นะครับ 2023 เนี่ยในช่วงปลายสัปดาห์นะ 18 19 พฤศจิกายนเนี่ย อยู่ๆนะครับฝรั่งเศสก็ทำการทดสอบขีปนาวุธพิสัยไกลแบบทิ้งตัวนะครับที่มีชื่อว่า M51.3 นะในแอตแลนติกเหนือนะครับ ก็ปรากฏว่ายิงห่างออกไปหลายร้อยกิโลเมตรนะครับจากชายฝั่ง นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้น่าสนใจ ถ้าเรามองแง่หนึ่งก็คือฝรั่งเศสนะครับก็ทำการพัฒนาอาวุธของตัวเองขึ้นมานะเมื่อพัฒนาขึ้นมาเราต้องทดสอบนะไม่ทดสอบก็เดี๋ยวยิงมาแล้วมันไม่ทำงานทำยังไง นะเพียงแต่ว่าก็เป็นสัญญาณได้เห็นว่าฝรั่งเศสนะครับก็กลับมาพัฒนาอาวุธเหมือนกันนะหลังจากที่เราไม่เห็นข่าวอย่างนี้นะครับมาเป็นระยะเวลาหลายปีละ เท่าที่ผมติดตามข่าวมานี่นะครับผมไม่เห็นฝรั่งเศสนะทดสอบอาวุธต่างๆเหล่านี้นะน่าจะประมาณ 3-4 ปีละนะในท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับเนโต้นะครับอยู่ๆนะก็มีข่าวว่าฝรั่งเศสนะขึ้นมาทดสอบ นะขีปนาวุธพิสัยไกลนะแบบทิ้งตัวนะครับบอลลิสติก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะการทดสอบก็ประสบความสำเร็จได้ดี นะเพราะฉะนั้นชาติเนโต้กำลังคิดอะไรอยู่นะ หรือว่าชาติเนโต้กำลังยกระดับ นะครับขีดความสามารถการป้องกันนะซึ่งแน่นอนครับฝรั่งเศสก็เป็นหนึ่งในชาติเนโต้นะครับ นะท่ามกลางความหวาดกลัวสงครามที่จะใหญ่ขึ้นหรือเปล่าในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกว่า ทางฝรั่งเศสก็บอกว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของการปรับปรุงพัฒนานะครับการป้องปรามทางนิวเคลียร์ของฝรั่งเศสแต่ว่าฝรั่งเศสก็กลัวเหมือนกันนะ เกิดขัดแย้งกับรัสเซียบานปลายไปเนี่ย สงครามนิวเคลียร์มาหรือเปล่านะก็เป็นวิธีการป้องปรามทางนิวเคลียร์ของฝรั่งเศสนะครับ ส่วนอีกข่าวหนึ่งก็คือว่ารัสเซียใกล้บรรลุนะผลการปฏิบัติการพิเศษทางการทหารหรือยัง นะขณะที่เราเห็นนะการรุกคืบของยูเครนเนี่ยไม่มีอะไรคืบหน้าข่าวก็ออกมาว่านะครับนะเรียกว่าไม่มีงบเติมเข้ามานะไม่มีอาวุธเติมเข้ามานะจนถึงเรียกว่าบางช่วงนะบอกว่าโอ้จะขาดแคลนกระสุนด้วยซ้ำไปน่าจะใช้ยิงได้ไม่เท่าไหร่ละนะครับ นะขณะที่ยูเครนเนี่ยนะครับขอให้ชาวโลกเนี่ยโดดเดี่ยวรัสเซียนะ เพราะว่ายูเครนบอกว่าก่อนหน้านี้ นะรัสเซียไม่ได้ถูกโดดเดี่ยวเลยชาวโลกไม่ยอมโดดเดี่ยวรัสเซีย นะจึงทำให้รัสเซียนี่ไม่เกรงกลัวนะครับแล้วก็จะไม่หยุดนะการบุกรุกรานยูเครนต่อไป ทางเซเลนสกี้นะครับก็ร้องขอมาแบบนั้นนะ แต่ก็รู้สึกว่า ล้มเหลวหรือเปล่านะทั่วโลกไม่ได้ตอบสนองตรงจุดนั้นนะครับก็มีเฉพาะกลุ่มเนโต้นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มเขาเรียกว่า global south นะครับหรือว่าโลกขั้วใต้เนี่ยนะซึ่งเราก็จะเห็นก็คือกลุ่มพันธมิตรนะในกลุ่ม BRICS นะครับอย่างอินเดีย นะครับอย่าง ในแถบโซนอเมริกาใต้นะครับแล้วก็แอฟริกาใต้ นะครับซึ่งรู้สึกว่าจะโปรปูตินนะชื่นชอบรัสเซีย นะจึงวางท่าทีเป็นกลางนะครับเวลาโหวตอะไรก็แล้วแต่ไม่ค่อยประณามรัสเซียอะไรนะครับนะวางความเป็นกลาง ในขณะที่ข้อเท็จจริงก็คือการนะครับรุกโต้กลับของยูเครนนะในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะครับ ยูเครนเนี่ยนะสูญเสียทหารไปราว 90,000 นายนะครับในการรุกโต้กลับที่ผ่านมา แต่ข่าวก็บอกว่าพื้นที่ที่ได้คืนเนี่ยไม่แทบไม่มีนัยสำคัญหรือไม่ได้อะไรเลย แต่สูญเสียทหารไป 90,000 นายนะครับคำถามคือจะสู้ต่อไหม ตามข่าวนะทางยูเครนก็บอกว่าจะสู้นะจนถึงที่สุดนะ ก็ไม่ยอมแพ้นะไม่ยอมจำนนนั่นเองนะครับคำถามคือ เอาอาวุธอะไรไปสู้ นะแล้วรัสเซียเนี่ยจะทำไงต่อซึ่งผมมองแล้วว่ารัสเซียนะถ้าไม่ถูกรุกรานนะรุกโต้กลับนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับก็เรียกว่าการปฏิบัติการทางการทหารของรัสเซียก็เรียกว่าบรรลุผลไป 95% แล้วนะตอนนี้ก็เหลือแต่ว่าท่าทีนะว่าทางยูเครนเนี่ยจะรุกโต้กลับไหมนะจะกลับมาบุกอีกหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการนะฟังรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับในการสัมมนาออนไลน์ผมนะครับก็สามารถดูได้แล้วนะครับตอนนี้ผมเอาคลิปการสัมมนาออนไลน์ผมนะในเนื้อหาซึ่งเคยทำสัมมนาออนไลน์สดเนี่ย นะครับก็มาใส่ลงในช่อง YouTube Channel ผมนะครับท่านที่สนใจก็มี4สัมมนาออนไลน์นะครับท่านก็ต้องสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกในช่องผมนะครับตั้งแต่ระดับ Silver ขึ้นไป ส่วนสมาชิกในระดับไหนนะได้สิทธิ ประโยชน์อะไรนะครับแล้วขั้นตอนวิธีการสมัครทำอย่างไรเนี่ยท่านที่สนใจนะครับก็สามารถดูได้จากลิงก์นะครับใต้คลิปนี้นะครับนะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับนะทุกการสนับสนุนจากทุกท่านไม่ว่าจะเป็นการกดดูกดไลค์กดแชร์กดสมัครติดตามนะครับหรือแม้แต่การร่วมสนับสนุนนะผ่านการเลี้ยงกาแฟผมนะโดยปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณนะครับหรือ การโอนนะเข้ามาในบัญชีร่วมสนับสนุนช่องผมนะครับก็สามารถทำได้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ